ไปแล้วครับ มุ่งหน้าสู่แพครับเขาแหลมเขาแหลม บรรยากาศโอเคเลยนะครับ สวยงามครับ มาตกปลาหน้าดินนะครับวันนี้ แพพี่พรเขาแหลมครับผม นี่ครับ สมาชิก อยู่ข้างบนนู้นอีกนะครับ เอาครับผม แล้วนะครับแพพัก
ปลาป้าก็ปัด
ลูกคอกอยู่หน้าแพเลยครับ ไปไหนแล้วดำไปแล้ว นี่ครับ โอ้ย ลูกคอกไอโดครับ เต็มเลย
ว้าว ตัวแดง
เอานินไปไหม
อันนี้เนี่ย
ตั้งเลยตั้งเลย ตั้งไว้เดี๋ยวพ่อตั้งงานเอง เอาตักปลาพ่อก่อน ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไหนที่สอง
โอ้ยปลานินด้วย
ไปเลยเนาะ
นั่นนี่ไง
ข้างหน้าพ่อนี่ไงลูก โอ้ตัวมันลุ่มเลย
โอ้ ใหญ่มาก
เสร็จเลยลุงได้ทอดปลาให้กินแล้ววันนี้
ร้อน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 
โอ้เยอะมากใหญ่มากใหญ่มาก
มันลุ่มเลย
พี่ตา
ไอ้นี่ล่ะ
ไม่เหมือนในไอ้นั่นเลยในเพจที่เขาลงไอ้ปลานั่น ที่ตัวมันดำๆอ่ะเนาะ
พี่ตาเอาเร็ว
โอ้ย
เร็ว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 
เอาล่อลุงเชษไว้นะ
โอ้
แรกเนี่ย นี่ปลา2 โลเลยเหรอ
อะ
2 หรือ 3
2-3 โลเนี่ย
โอ้อ้วนมากอ้วนมาก
ป้า ทำอะไรนะป้าอะไรนะนึ่งมะนาว อุ้ยใหญ่มาก
มาเย็นทั้งตัวเลย
โอ้โหยังไม่หมดขนของกันอีกเหรอเนี่ย
เชียร์เข้ามาลูก
โอ้โห
มามามา ไหนอะ หมูยังอยู่
เอาอีกแล้ว กี่รอบแล้วนี่
ยังไม่เห็นตัวเลยอันเนี้ย
โอเคครับเข้ามาครับ
ไหนอะ ปลา
มันดึงแรงนะ
เหมือนเมื่อกี้ป่ะมันนี่เหมือนเมื่อกี้ป่ะ
เอาเตรียมเอากล้องมาถ่ายเร็ว
ถ่ายวีโออยู่
ของอุ้มดี
มันสู้อ่ะ
มันไม่มี
ไอ้กาครับ
ระวังคันระวังเบ็ดระวัง
ระวังเหยียบคันนะลูก
กาดำใหญ่ครับ เช็ดเอาอยู่นะพี่เชษ
ไหนอะ
คอตายแล้วคอตายงัดออกครับงัดออกพี่เชษงัดออก งัดออกครับพี่เชษงัดออก งัดออกครับ อุ้ยงัดออกครับงัดออก
กดคันเลยกดคันเลย
งัดออกไว้งัดออกไว้ออกแล้วครับออกแล้ว จูงไว้จูงไว้ โอเค
สู้ยังไงโอ้ย ตัวที่สองตัวที่สอง ตัวที่สองใหญ่กว่าเดิมเยอะ โอ้ย ว้าวโอ้โหว้าว เอ้ย ติ๊กอะ
อย่าเพิ่งเข้ามาดิแม่ หลบก่อน เกียร์ถอยเกียร์ถอย
ถอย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 ร้อนตี
อะไร กิโลเนี้ยตัวเนี้ย
อันนี้มี
ใหญ่นะอ้วน
10 โล
ลูกสามคนสามหนุ่ม
โอ้ย
พูดไป
มันโดดข้ามมาเมื่อกี้
ยอด ฮะ
เอากล้องก่อนเร็ว
ของลุงลูกเราประกอบแล้ว เตาแก๊ส
หนักหนักหนักติ๊กหนักหนัก เร็วดิ
จานเร็วจานติ๊กเร็ว
กินไม่หยุดหย่อน
อย่าหันมองนี้หมดนะครับ ดูฝั่งนู้นด้วยนะครับ
อุ้ยใหญ่ด้วยอ่ะ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
จุ่มน้ำรอเลย
เดี๋ยวกันนะ
มุดมุดมุดแน่
เมื่อกี้เลยใช่ไหม
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
พี่เชษจะไปกับป้า
นี่กา ไอ้กาอีกแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ไม่ใหญ่เท่าเมื่อกี้นะ
ปากกาตัวที่สองนะตัวที่สอง เย็ดเอาครับ
ว้าว
รู้เลย
สูสีเมื่อกี้แหละ
เดี๋ยวกันนะตอนมารถก็เต็มแล้วค่ะกลับจะกลับกันยังไง
กินแรง
กะว่าค่ะกลับจะเรียกรถคอกมารับแล้วนะ เพราะว่าไหนจะปลาไหนจะต้นไม้ เต้ต้องเรียกรถคอกมารับแล้วแหละ
ไม่น่าเดินไปเที่ยวเลย
เออเมื่อกี้แป๊บเดียว
จริงพูดอยู่ กี่ตัวละมุย
เนี่ยมีสัญญาณ
นี่ไงใครเอาแก้วแก้วนี้มีนะ
เอาน้องไปไหนอะผีเสื้ออยู่นี่
น้องถ่ายรูปอยู่
แก้วเปล่า
อยู่แก้วประปูเลยให้เมียตาย เนี่ย
ไหนอะอ๋อเออ
เป็นไง
อยู่ป่ะ
ใหญ่เหรอ
ใหญ่ใหญ่
วิ่งเข้าแพไงเนี่ยแพ วิ่งเข้าใต้
อาทิตย์ก็ทำอะไร
พี่ ตาแรกตัวใหญ่เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
มานี่มาทางนี้เดินระวังเดินระวัง ป่านี่กินแรง
โอ้
ไม่เจ๊บอกว่าเดี๋ยวผมจะรอจับลุง
ไม่มีเหงาไม่มีเหงาทริปนี้ไม่มีเหงา
ใส่แก้วเบียร์พ่อ
ไม่ทันได้เหงา
ไม่ทันได้เหงา
โอ้ยตัวไซส์เข้าไซส์แรกเลย
กระโดดมาซะ
เขาเห็น
เอาหลบเอาอุ้ม
มาแล้วครับมาแล้วครับ
จุ่มไว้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 เฉย
เอาเลยเลยครับ
จุ่มไว้จุ่มไว้ แจ๋ว
อีกแล้ว
เราจะเอาให้เห็นวิ่งมาแล้วปล่อยดีกว่า
ไอ้เนี่ยมันตรงกลางดีกว่า
ไปไหนไม่ทันนะไม่ทัน
ไอ้นั่นเหยื่อเขา
ดูดิประมาณไหน
เจียวนั่งนี่
ใส่สวยทุกตัว
แต่4-5 โลแล้วตรงนี้
ไม่หนีกันเลยนะ
อ้วนอ้วน โอ้ย เช้านี้ตัวที่เท่าไหร่
ตัวที่สองครับ
โอ้ยไม่มีเหงา
เดี๋ยว
ทริปนี้ไม่มีเหงา
ไปดิไปถ่ายรูปก่อน ไปถ่ายรูปเอาเคสก่อนเร็ว
ทีมมาครับ
ไอ้ตียากเนี่ย
ไอ้ที่ง่ายเลย
That crazy boy IYA alongside the man JR. Ah, yes. Now I wanna do it up so bad, party it up so bad, spend it up so bad, so the whole world knows my love for you is so bad.
DJ
My love is so bad for you, for you. Now it's a girl like you, nothing you can do but give the whole world to her 24/7. And she looking so sweet, that kind of body you don't mind spending all of your time, time, time.
ตามครับ โอ้ยได้แล้ว อุ้ย มา ไปไหนแล้ว เอาตกไหมหลุดแล้ว แม่มาปะ
ฟังปะล่ะ
ใหญ่อ่ะใหญ่ใหญ่ไหม
ไหน
ติดเอ็นไปด้วยปะ
ติดอะไรมา
ต้องใส่หน่อไม้ดอง
ขึ้นบน
มีเมนูทุกอันเลยนะ
เมื่อวานหนูจะเอาหน่อไม้ดองมาแล้วแต่หนูบอกว่าไม่เอามาดีกว่าเพราะหนูกินไม่ได้
กินไม่ได้
หนูไม่กินก็เลยไม่เอามาดีกว่า
อีกทีครับอีกทีนึงโอเคพ้นละ
ไหนปรากฏตัวแรก
ไป ไปทุ่ง
ไปทุ่ง
ไปทุ่งไปทุ่ง
เริ่มเลยอ่ะอู้มันไข่ด้วยไง
อุ้ยอะไรเนี่ย
มันท้องมันใหญ่ใหญ่
ใช่มันขึ้นมาอากาศจอปอนครับนายแพทย์
จริงเหรอ ดูตัวมันดิท้องทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
ใหญ่มากเลย
ไอ้ตัว กดเหรอ
ใช่อันนี้ก็
ว่ามันกินแรงเนาะ
ดูท้องใหญ่
ยังไง
อะไรตั้ง
ปรากฏว่าเป็น
เหยื่อเข้าไป
ปรากฏว่าเป็น
เล่นเหยื่อเข้าไป
กินเหยื่อเข้าไปเยอะหิว
แสดงว่ากินเหยื่อก้อนมาเริ่มเลย
นี่แสดงว่าอันนี้ถือว่าถูกกฎกติกานะครับเพราะว่าตัวเบ็ดอยู่ในปากปลานะครับไม่ได้เกี่ยวข้างนอก
กินเต็ม
นี้นั่น
คีบเอาสักหน่อยเอาระวังนะ ระวังนะ
ปรากฏอ่ะเป็นมันมี
ระวังระวัง
ว้าย
โอเค ลงร่องนู้นนะ
เจาะปอด
โอ้ย
อย่าลงร่องนู้นนะติ๊ก
ใหญ่ทั้งนั้นทริปนี้ เล็ก
เดี๋ยว
บอกสิ
มันติด
เล็กๆไม่มีนะจ๊ะทริปนี้เล็กๆไม่มี โอ้โหยปลานิล
นี่มันติดมันพันมาหลายคันเลยนะครับ
ประเด็นอันนี้น้ำมันลึกนะครับ
ต้องช่วยน้อง
ต้องช่วยมันครับไม่งั้นตายครับเดี๋ยวจะดูการเจาะปอดนะครับ
อ้าวนึกว่าจะผายปอด
เฮ้ยไม่ได้ผ่ายปอดเจาะปอดนะครับ นี่เราก็ ประมาณนี้นะครับ
เอาเป๊ะๆนะอย่ามั่ว
เป๊ะไม่มั่วเราลอกเกล็ดมันออกสัก
สองสามแผ่น
แผ่นสองแผ่นนะครับ อ่ะเอาครับลองดูครับ
ครับเริ่มนะครับ
ฟังเสียงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ
ปล่อยลม
เห็นไหมครับทีนี้ไปขังพอไปขังปุ๊บปลาจะไม่ตายครับ
ถอยหลังลูกถอยหลังมานี่
ถ้าไม่เจาะปลามันจะลอย
อ๋อพอมันดัง เหมือนเราปล่อยยางไอ้ลมยางรถ
อ่ะ อันนี้ไว้ก่อน
โอ้ใหญ่แน่นมาก
ตัวนี้มีถึง3 โลนะครับ นินเขาแหลมครับ นินเขาแหลมตัวนี้โอ้โห ได้ไซส์นี้มา 4-5 ตัวแล้วนะครับ
พี่ต้าลงน้ำ
สวยๆครับ
ยกข้างบนได้กี่ตัวเรา
ถ้าไม่เจาะแล้วมันจะลอยน้ำหมด อันนี้ไม่มีตัวไหนลอยเลย
ไม่มีครับ ทุกอย่างจะปกติฮะ
ว่ายชิวๆ
ว่ายน้ำชิวเลยนะครับ โอเค
ไปโดดน้ำต่อ
โอเคครับ จบทริปครับ เขาแหลม นี่ครับผลงานครับ แจ่มมากครับ นี่ครับปากกาใหญ่ๆนะครับ5ตัวปลานิลใหญ่ๆอีกเยอะนะครับทำกินเข้าไปอีกเยอะนะครับ โอเคครับวันนี้พวกเราก็จบแล้วนะครับ3 วัน 2 คืน
เรามาเผาอีกสอง
ลมฟ้าแดดฝนโดนหมดทุกอย่างเลยครับมีเวลาตกปลาหน่อยเดียว โอเคครับ
ครับ
พบกันแล้วพวกเราทริปหน้านะครับ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ใช่เหรอถ่ายรูปด้วยเหรอ ต้องใส่เสื้อดิ ถอดไม่ได้เหรอ
เอาเลย
ให้เจ้าออกไป เดี๋ยวให้ติ๊กส่ง ตัวแรก
อันนี้ตัวแรกเหรอ